บทที่ 14 เริ่มสอบนวด เวลาผ่านไปประมาณ 5 นาที ตุลเสร็จจากการไปห้องน้ำเพื่อทำภารกิจส่วนตัวของตน และพักผ่อนดื่มน้ำ กินขนมเติมพลัง เพื่อให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เขาเดินมาที่หน้าร้าน และเรียกรามเข้าไปในห้องคิงเชน ซึ่งเป็นห้องนวดระดับ 10 ที่มีความเป็นส่วนตัวอย่างมาก ในห้องนั้นนอกจากจะมีเตียงนอนนวดที่เป็นระดับ VIP แล้ว ยังมีอ่างจากุชี่สำหรับบริการน้ำนวดผ่อนคลายราคาแพงในอ่างน้ำที่เดือนหนึ่งจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการในห้องนี้ไม่เกิน 20 คน เพราะด้วยราคาที่มันแรงและความพิเศษของห้องนี้แล้ว หมอนวดคนอื่นๆในร้านบางคนยังไม่เคยใช้บริการในห้องนี้ด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ด้วยบุญวาสนาอันใดของรามทำให้เขาได้เข้ามาใช้บริการในห้องนี้ตั้งแต่เริ่มทำงาน แถมยังได้ใช้บริการคู่กับตุลอีกด้วย จนนั่นสร้างความสนใจให้กับณได้ไม่น้อย เพราะเขานวดเสร็จแล้วเดินออกมาจากห้องด้วยสายตาคู่ขมึง จีเห็นทั้งคู่เดินเข้าห้องคิงเทนไปด้วยกัน จึงเกิดความสงสัยและเก็บไว้ในใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้พบเห็นในตอนนี้ เอียด เสียงเปิดประตูและปิดลง รามและตุลเดินเข้ามาในห้อง เขาเห็นบรรยากาศภายในตกแต่งสวยงามอย่างเลิศหรูดูแพง ไหนจะแสงไฟเหลืองส้มสลัวที่ช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความผ่อนคลายให้กับทั้งสองคนได้เป็นอย่างดี ก่อนรามจะถามประโยคหนึ่งขึ้นมาว่า พี่ตุลครับ ที่บอกจะให้สอบนี่คือพี่จะเป็นเหมือนลูกค้าเลยใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้รามจะต้องมองพี่เป็นลูกค้าคนหนึ่งเลยล่ะ ให้รามทำเหมือนที่ทำกับลูกค้าทั่วไป พี่แค่อยากรู้เรื่องของทักษะการนวด และก็เรื่องการบริการของเราประมาณนั้นแหละ ตุลกล่าวตอบด้วยความจริงใจ เพราะจังหวะนี้การสอบคือการต้องใส่ทักษะความรู้ที่มีเข้าไปเต็มที่ ก่อนเขาจะพูดเพิ่มเติมออกมาว่าอ๋อแล้วก็ไม่ต้องเกรงนะ นวดได้เต็มที่ตามน้ำหนักมือของเราเลย ระหว่างนวดพี่ก็จะไม่พูดอะไร พี่ก็จะนอนให้เรานวดไป แล้วเดี๋ยวพอนวดเสร็จแล้วค่อยมาคุยกันทีเดียว เข้าใจนะ รามพยักหน้าตอบรับ ก่อนเขาจะส่งคำถามสุดท้ายขึ้นมาอีกรอบว่า งั้นให้ผมรับลูกค้าเลยไหมครับ ลูกค้า ลูกค้าไหนวะ ตุลงงในคำถามของราม ก่อนเขาจะถามด้วยใบหน้าที่มึนๆ พี่ไงครับคุณลูกค้า รามกล่าวตอบพร้อมกับหลุดขำออกมา จนสร้างความเคอะเขินให้กับตุลได้ระดับหนึ่ง อ๋อ โทษที พี่ก็ตั้งตัวไม่ทัน ไม่คิดว่าเองจะเริ่มเลยน่ะ ไม่เป็นไรครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย ตุลพยักหน้าตอบตกลง ก่อนจะเดินตรงไปที่หน้าประตู และจับจ้องฉายตามองไปที่รามเหมือนคนไม่รู้จัก แต่ไม่ทันไร เขาก็ต้องหยุดในการเข้าถึงบทบาทชั่วครู่ เพราะการสอบในห้องนี้มันจำเป็นต้องมีการล้างเท้าก่อนที่จะขึ้นนวดด้วย แล้วก็เดี๋ยวก่อน พี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งถ้ารามได้เข้ามาใช้ห้องคิงเทน รามจะต้องล้างเท้าลูกค้า มันเป็นธรรมเนียมในห้องนี้ในการเริ่มต้นก่อนการนวดทุกครั้งน่ะ รามเคยล้างเท้ามาก่อนไหม ตุลพูดถึงความสำคัญของลำดับการนวดในห้องนวด VIP นี้ว่า ธรรมเนียมในห้องนี้มันจะต้องมีการล้างเท้า มันเป็นบริการที่ต้องทำให้ลูกค้า เพราะถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความผ่อนคลาย ให้กับลูกค้าได้เคลิ้มคลอ ปล่อยใจไปกับอารมณ์ ถ้าล้างเท้าแบบที่เคยทำกับลูกค้าผมไม่เคยทำครับ เคยแต่ล้างเท้าให้ปู่ย่าพ่อแม่ตอนช่วงสงกรานต์ครับ รามตอบตามความเป็นจริง เขาพูดจนเห็นภาพแถมยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เขาเคยทำมาให้ตุลได้รับรู้ว่า เขานั้นทำไม่เป็นแน่ๆ ก่อนตุลจะแอบยิ้มกลุ่มกลิ่มและขำเบาๆกับคำตอบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย เขารีบเข้าเรื่องทันทีเพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพี่สอนให้ละกัน แต่รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ไปเอาอุปกรณ์ก่อน ตุลพูดจบ รามก็พยักหน้ารับ ก่อนเขาจะเดินออกจากห้องไป เพื่อไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับการล้างเท้าให้กับลูกค้า VIP ที่ตนกำลังจะทำการสอนให้ รามที่ยืนรอเขาได้สำรวจไปรอบห้อง มันมีรูปศิลปะสวยงามสง่างามวางเรียงรายภายในห้อง เขายืนจ้องชื่นชมไปสักพัก ก่อนเสียงประตูห้องนวดจะเปิดออก พร้อมกับตุลที่ถืออ่างล้างเท้า และน้ำอุ่นพอประมาณเดินเข้ามาในห้อง แล้ววางลงตรงเก้าอี้สีดำหรูหรา ก่อนเขาจะเดินไปหยิบกระบวยไม้สีดำสนิท ที่มีแท่งถือเป็นสีทอง มาใช้ในการตักน้ำและกระมังใบสีดำดูหรูหรา ที่ใช้สำหรับล้างเท้า พร้อมกล่าวออกคำสั่งให้รามมานั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นในทันที หยุดอารมณ์ศิลปินแล้วมานวดกันได้แล้วครับคุณลูกค้า ทันใดที่รามได้ยิน เขาก็เดินมานั่งลงณจุดที่ต้องล้างเท้า ก่อนตุลจะพูดสอนและใช้ทักษะของการเป็นหมอนวด VIP บอกรามในการสร้างบรรยากาศเพื่อสร้างความผ่อนคลายให้กับลูกค้า โดยเขาทั้งหมดได้พูดสอนให้รามมองดูและจดจำทุกการกระทำของเขาอย่างพิถีพิถัน เขาให้รามเริ่มต้นด้วยการวางเท้าลงมาในอ่างล้างเท้าสีดำทั้งสองข้าง ก่อนเขาจะหันไปหยิบกระบวยตักน้ำสีดำมาราดที่เท้าของรามสองครั้ง แล้วจึงนำกระบวยวางไว้ในอ่าง พร้อมใช้สองมือลูบล้างที่เท้าขึ้นลงเป็นจังหวะ ก่อนเขาจะมองขึ้นไปที่สายตาของราม ในขณะที่รามก็มองลงมาที่ใบหน้าทรงหล่อเซอร์ปากอมชมพูของเขาเช่นกัน ก่อนเขาจะหลบสายตาลงและก้มหน้าล้างเท้าให้รามอย่างเบามือ และแอบยิ้มเล็กน้อยก่อนนำกระบวยตักน้ำมาราดเท้าซ้ำสองครั้ง และใช้มือวนนวดบริเวณซอกนิ้วเท้า และลูบวนไปที่ใต้เท้าอย่างละเมียดละไม แล้วจึงหันไปตักน้ำมาราดเท้าครั้งสุดท้าย ก่อนเขาจะหันไปหยิบผ้าที่เตรียมไว้เป็นผ้าสีไข่ราคาแพง มาวางตรงเขาขวาของเขา แล้วนำเท้าข้างซ้ายของรามขึ้นมาวางไว้บนผ้าผืนยาวสีไข่ แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไปที่ร่องเอ็นรอยหวาย และนวดชโลมจนครบทั้งสี่ร่อง หลังจากเขานวดเสร็จ เขาได้นำผ้าขนหนูผืนเดียวกันขึ้นมาเช็ดที่เท้าของรามจนแห้งสนิท แล้วเปลี่ยนข้างขึ้นมาทำในลักษณะเดียวกัน เมื่อเขาทำเสร็จ เขาได้วางเท้าของรามลงอย่างช้าๆ พร้อมพูดออกมาว่า เสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงบ้าง จำที่พี่สอนได้ไหม ตุลกล่าวถามรามก่อนรามพยักหน้ารับ เขาจึงได้พูดประโยคต่อไปในทันที ก็ตามจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรยากหรอก มันขึ้นอยู่กับความค่อยๆเป็นค่อยๆไป การใส่ใจในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ที่เป็นเท้าของลูกค้า เวลาทำเราต้องทำด้วยความทนุถนอม โดยการนวดเราต้องนวดตามความรู้สึกและทักษะของเรา ซึ่งถ้าเราจำการกดน้ำหนักมือเมื่อกี้ของพี่ได้ก็จะไม่มีอะไรยาก ตุลพูดทิ้งท้ายด้วยใบหน้าที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล รามที่พยักหน้ารับฟัง เขาจึงรีบพูดตอบออกไปว่า เมื่อกี้พี่นวดดีมากเลยครับ ผมรู้สึกหายเครียดกับเรื่องทุกอย่าง และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พี่ทำ มันทำให้ผมรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ผมชอบโมเมนต์เมื่อกี้มากเลยครับพี่ตุล รามตอบกลับด้วยความรู้สึกที่เขารับรู้ได้ ใครจะไปเชื่อ แค่การล้างเท้าด้วยน้ำอุ่นและการนวดอย่างดี ที่ทำพิถีพิถันด้วยการทำอย่างใส่ใจ จะทำให้มันคลายความเครียดได้ขนาดนี้ สมแล้วที่เป็นหมอนวดตัวท็อปประจำร้าน ขอบคุณมาก ก็นวดประมาณนี้นะจำไว้ล่ะ ตุลกล่าวตอบรามด้วยความถ่อมตัว แล้วจึงนำมือไปตบไหล่ของรามอย่างเบาๆ ก่อนรามจะตอบกลับออกมาสั้นๆว่า ครับ หลังจากนั้น ตุลจึงเข้าสู่ขั้นตอนการนวดขั้นถัดไปในทันที